ปีนี้เราก็กังวลในภาพรวมของการส่งออก เพราะยังไม่เห็นแสงสว่างเลย ก็หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ ที่ทำให้เราส่งออกได้ <laughs> ค้าขายมา 30 ปีแล้ว ก็ไม่เคยเจอปีไหนที่ หนักใจเท่าปีนี้ ปัญหาที่น่าหนักใจก็คือปัญหาจะจัดการยังไงกับโควิด ที่จะติดไปกับสินค้า เราจะจัดการยังไง เราจะมีมาตรการยังไงที่จะไปคุยกับทางจีน แต่ สำหรับมูซานคิงหรือทุเรียนพันธุ์เบา ที่จะออกเนี่ย คิดว่าปัญหาเขายังไม่หนัก เพราะว่าเขาออกมาในขณะนั้น ผลไม้ภาพรวมตะวันออกยังไม่เยอะ เราก็อาจจะส่งเครื่องบินหรือ อะไรไปได้ แต่ปีที่แล้วมันเป็นปีแรกของการออกมูซานคิง ปัญหาที่เราพบก็คือเราซื้อเกษตรกรเนี่ย ลูกใหญ่มากเลย สวยมากเลย พอเรามาปอกตายแล้วเปลือกหนา แล้วก็เนื้อ สีไม่เสมอ แต่บางแปลงเนี่ยเขาก็ดูแลได้ดีเยี่ยม เพราะฉะนั้น เรามั่นใจว่ามูซานคิงที่ปลูกในเมืองจันทบุรีตราดเนี่ย ปลูกได้แน่นอน
ประเด็นที่หนึ่ง ให้ธาตุอาหารที่มากเกินไป ที่เรามองปีที่แล้วก็คือว่า พอเราให้ฮอร์โมนเขาเยอะไป เขาก็ทำให้เนื้อเขาไม่ค่อยแน่น แป้งเขาจะน้อยครับ แล้วบางคนก็ไปป้ายคั่ว เนื้อเสียเลยครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าการจัดการเนี่ยให้ปุ๋ยให้ธาตุอาหารเขาเต็มที่ช่วงที่เราเตรียมต้นจะไว้ลูกไว้ดอก
เนื้อเสียเลย
ให้สมบูรณ์ แล้วช่วงระหว่างนั้นเราก็ไม่ต้องให้หรือให้น้อยมาก
เบาๆลง
เราไปเน้นป้องกันแมลงมากกว่า
ภาพรวมของการส่งออกตอนนี้ที่ผู้ส่งออกเนี่ยในฐานะที่เราเป็นผู้ส่งออกรายหนึ่งของประเทศไทยเนาะ ก็ค่อนข้างจะกังวลค้าขายมา 30 ปีแล้ว ก็ไม่เคยเจอปีไหนที่ หนักใจเท่าปีนี้ แต่ทางบริษัทก็มีการเตรียม ห้องเย็นที่เรามีอยู่ทั้งหมด ก็ปรับปรุงทุกอย่างให้ใช้ได้ 100% แล้ว คิดว่าคงต้องไปทิศทางนั้นล่ะ ปัญหาที่เกิด เรื่องทางเรือทางบก เป็นปัญหาหนึ่ง แต่ปัญหาที่น่าหนักใจก็คือปัญหาจะจัดการยังไงกับโควิด ที่จะติดไปกับสินค้า เราจะจัดการยังไง เราจะมีมาตรการยังไงที่จะไปคุยกับทางจีน คือมาตรการทางลงเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจน เราก็ยังอยู่ในระหว่างที่ วางระบบอยู่ว่าจะทำยังไงที่เราจะฆ่าโควิดได้ 100% เราต้องใช้คำว่า 100% สำหรับสินค้าที่จะส่งออก สมมุติว่า รถไฟขบวนนี้มันมีอยู่20ตู้ แล้วเกิดมีสักตู้หนึ่ง ตรวจเจอโควิด หมายความว่ารถไฟขบวนนั้นทั้งขบวนเนี่ยสินค้าจะโดนล็อกหมดเลย แล้วขบวนนั้นทั้งหมด ก็อาจจะถูกปิดอีก14วัน แล้วของที่เขารอจะขึ้นขบวนต่อไปล่ะเราจะทำยังไง เราจะแก้ไขยังไง ทางเรือก็เช่นกัน สมมุติว่า เรือลำนี้ออกจากประเทศไทย อาจจะไปแวะที่ มาเลเซียหรือสิงคโปร์หรืออะไรก่อนที่จะเข้าฮ่องกง ปรากฏว่าเขาตรวจเจอโควิด เขาถูกกักแล้วแน่นอน14วัน แล้วผลไม้ที่อยู่บนเรือเราจะทำยังไง ทุกวันนี้ที่เขาเสียหายก็คือมาจากลักษณะนี้ทั้งนั้น นี่คือปัญหาที่น่าหนักใจของผู้ส่งออกทุกๆคน แต่ สำหรับมูซานคิงหรือทุเรียนพันธุ์เบา ที่จะออกเนี่ย คิดว่าปัญหาเขายังไม่หนักเพราะว่าเขาออกมาในขณะนั้นผลไม้ภาพรวมตะวันออกยังไม่เยอะ เราก็อาจจะส่งเครื่องบินหรือ อะไรไปได้มูซานคิงมันเป็นทุเรียนที่ค่อนข้างมีราคาสูงเพราะฉะนั้นการที่เขาจะมีค่าใช้จ่ายอีกโลละ60 บาท70 บาท80 บาท ที่จะขึ้นเครื่องไปเนี่ย คิดว่าไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น ไปได้ ปีที่แล้วมันเป็นปีแรกของการออกมูซานคิงทั้งของที่สวนของเราเองแล้วก็ ทั้งสวนของลูกค้าปัญหาที่เราพบก็คือความที่เราไม่รู้ในนิสัยอารมณ์ของ ทุเรียนพันธุ์นี้เนาะเราต้องพูดลักษณะนี้ดีกว่าแล้ว การให้ปุ๋ยให้ยาให้ฮอร์โมนเราก็จะใช้แบบ เดียวกับหมอนทองแล้วในแปลงของเราเองเนี่ยเรามีการทดลองเป็น4เฟส นั้นบางเฟสก็ดีบางเฟสก็ไม่ดี มันก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่ามันอยู่ที่การดูแล ประกอบกับ เราซื้อเกษตรกรเนี่ย เกษตรกรเอามาอุ้ย ลูกใหญ่มากเลย สวยมากเลย ปรากฏว่าพอเรามาปอกตายแล้วเปลือกหนาแล้วก็เนื้อ สีไม่เสมอ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งน้อยก็แสดงว่าการ ดูแลเขาอาจจะผิดพลาด แต่บางแปลงเนี่ยเขาก็ดูแลได้ดีเยี่ยมเพราะฉะนั้น เรามั่นใจว่ามูซานคิงที่ปลูกในเมืองจันทบุรีตราดเนี่ย ปลูกได้แน่นอน แต่เรายังหาสูตรลงตัวไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เรามองว่า มูซานคิงเนี่ยอย่าไป ให้เขากินอะไรที่มันเยอะแยะเกิน เพราะเขาเป็นพืชป่า เขาก็น่าจะอยู่แบบป่าๆมากกว่า เพราะจากปีที่แล้วเราจะมีอยู่สัก2ต้นที่มันเกือบจะตายต้นเหลืองๆเนาะ แล้วก็ มีลูกปรากฏว่า ลูกเขาดีมากเลย <laughs> ดีกว่าต้นที่เราดูแลดีๆอีก เนื้ออร่อยก็ทำให้เรากลับมาคิดก็เลย มีการ ให้คำแนะนำอาจารย์สายว่าควรจะดูแล เขาลักษณะไหนเพราะเขาเป็นพืชป่าเพราะฉะนั้นทุกคนก็ควรจะมาถ้าคิดจะเดินสายนี้เนาะก็ต้องมาเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ก็คงต้องมีเพิ่มขึ้นอาจจะต้องขอดูเนื้อเขาก่อนอันลูกแรกที่เขาหล่นในแปลงอาจจะขอ เช็คนิดนึงแค่นั้น ไม่ได้อะไรมากเพราะว่ากลัวเรื่องคราบแต่ถามว่าพอเรารีเช็คกลับไปในมาเลเซียต้นกำเนิดของเขาเนาะถามว่ามีไหมไอ้คราบขาว มีในขณะที่เขาเจอฝนเยอะหรืออะไรเนี่ยเขามีแต่เขาไม่หนักเหมือนเราไอ้ของเรานี่ทั้งเปลือกหนา ทั้งเป็นคราบทั้งแป้งน้อยแต่ของเขาเนี่ยมีคราบแต่แป้งเขายังไม่น้อยแล้วก็เปลือกเขาบาง แต่ของเรา เท่าที่วิเคราะห์จากปีที่แล้วที่เราเจอนะ ถ้ามูซานคิงหนามถี่ จะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้ามูซานคิงที่หนามห่างๆเปลือกหนาๆนั่นแหละจะมีปัญหา ก็ วิเคราะห์ได้แล้วว่ามันเกิดจาก การให้ปุ๋ยให้ยาให้ฮอร์โมนที่ผิดพลาด จริงๆเรื่องปุ๋ยยาต้องเชิญอาจารย์สายเนาะเชิญอาจารย์สายดีกว่ามา
ในเรื่องของคุณภาพนะครับ โจทย์แรกที่เราตั้งไว้ก็คือว่ามูซานคิงมันเกิดมาจากทางใต้มันใกล้เส้นศูนย์สูตรมากกว่าเราอย่างน้อยๆในบ้านเราก็อยู่นู่นแหละติดมาเลเซียใช่ไหมครับ